สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ มาสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาหาสับหน่อไม้นะครับเนาะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับพี่น้องครับผม ฝนตกแฮงพี่น้อง จั่งใดกะถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนะครับเนาะ ว่าหน่อไม้สิออกหลายออกหน่อยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอากะต่ามาใส่เอาพี่น้องครับผม จั่งใดสิหมานบ่หมานกะถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนะครับเนาะ ผมพาพ่อแม่พี่น้องไปหาหน่อไม้เลยนะครับเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับเนาะ ไปเลยครับ ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นพี่น้องครับผมว่าสิมีหน่อไม้ป่งหน่อบ่นะครับเนาะ ทางนี้ยังบ่ออกครับ ทางน้ำไหลพี่น้อง เอ้า เบิ่งพี่น้องครับ กอนี้นะครับเนาะ กับพ้ออยู่พี่น้อง กำลังแตกตาครับผม นี่ครับ หน่อดินพี่น้อง เอา มันๆ ครับผม จุ่มนี้เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนนะครับเนาะ เบิ่งกอนี้พี่น้องครับผม ซากรากอยู่ครับ โอ้ อยากเน่าพี่น้องครับผม มันเป็นหนอนพี่น้อง โอ้ เสียดายครับ เน่าครับผม เน่าเบิดเลย น่าจะหนอนขึ้นนะครับเนาะ เสียดาย เสียดาย มาเบิ่งป่าข้างในครับผม หน่อนี่ครับผม เป็นตาเน่าบ่ โอ้ หน่อไม้เน่าหลายเลยพี่น้อง คล้ายๆว่าด้วงขึ้นนะครับ นี่ครับมันเป็นหน่อแบบนี้ครับ ฝนลงแล้วมันเป็นจังซี่ไหม เอ้าบ่เป็นหยังหาต่อครับผม ฮอยคนหาหลายพี่น้อง หน่อนี่ เป็นหน่อตาพี่น้องครับผม เอาคือเก่าแล้วครับ หน่อตาเต่า ได้อยู่ พอได้แกง พอได้ต้มพี่น้อง หน่อนี้ครับ โอ้หนอนขึ้นพี่น้อง น่าจะเน่านะครับเนี่ย หน่อไม้เน่าแทบทุกหน่อนะครับ บ่ได้ครับผม เบิ่งเอาหน่อนี้พี่น้อง โอ้มดขึ้นพี่น้องครับผม มีอิหยังมาเจาะมากัดมัน บ่เป็นหยังครับได้อยู่ ครับผม โอ้ถ้าเขาเจ้าบ่หาก่อนนะพี่น้อง ถ้าเขาเจ้าบ่หาก่อนอาจจะ ได้หลายอยู่ครับนะ ป่าหน่อไม้ก็ป่าใหญ่อยู่ เพิ่งจะได้หน่อไม้ 4-5 หน่อเอา โอ้พอแล้วพี่น้องครับนะครับ น้ำไหลพี่น้องครับผม ป่าหน่อไม้ป่านี่ ไม่มีคนหาจากเที่ยนะครับนะ ถ้ามีฮอยคนหาก็ เขาเจ้าสิสางเอา น้ำออกให้เบิดนะพี่น้อง หน่อใหญ่ครับผม โอ้ สุดยอดนะครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง พุ้นนะครับ หน่อหนึ่งอยู่พุ้นนะครับ กว่านั้นนะครับนะ พุ้นนะครับ หลายหน่ออยู่ดอกพี่น้อง เอา เดี๋ยวใส่ตาก่อน ใส่ตาก่อนพี่น้อง อีกหน่อหนึ่งอยู่หั่นนะครับนะ เอาหน่อนี้ก่อน นี่ครับผม ต้มกะแซ่บเด้อพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่า มันไปกอพุ้นพี่น้องครับนะครับ อู้ หนามหลาย หน่อใหญ่ขนาดพี่น้องครับผม ไปเอาฝั่งนั้นอีกครับผม ได้อยู่พี่น้อง หน่อนะ หน่อนี่ได้อยู่ นี่ครับ พอต้มแล้วล่ะพี่น้อง เอา เบิ่งเอาหน่อตาหน่อดินมันพี่น้องครับผม ออกใหม่ๆ หน่อนี่ เหลืองๆ เลยพี่น้อง เหมาะขนาดเลย อีกหน่อหนึ่งครับ หน่องามครับผม ครับผม จังใดมื้อนี้ผมก็เอาผลงานมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง ได้ต้มหนึ่งอยู่ คือว่าล่ะครับผม ไปพ้อของเหลือเขาเจ้าล่ะพี่น้องครับผม เขาเจ้ามาเอาก่อนนะครับเนาะ ยังเหลืออยู่ห้าหกกอพี่น้องที่เขาเจ้ายังบ่ได้ไปเอานะครับเนาะ มันหนามหลายครับผม หม่องที่ผมได้นะครับเนาะ ก็เลยได้ต้มพอดีแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ บ่อยากพลาดคลิปต่อๆไปก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะ ก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ครับผม